รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรนัดฉันไว้ทำไมไม่มาฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธออย่าให้เก้อชะเง้อคอยหา นัดไว้ทำไมไม่มา นัดไว้ทำไมไม่มาโอ้เธอจ้าอย่าช้าเร็วหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย
กองหนึ่งหมู่หนึ่งและกองสองหมู่สามมันได้กองฝึกนะครับ
กองลูกเสือวิสามัญวิทยาลัยเทคนิคจะนะ ภายใต้การบริหารงานโดยนายภานุวัฒน์ บุญยรัตน์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคจะนะ นายภักดี ดอกดวง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายธรเทพ นาคเผือก รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร และฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นางนฤมล เพ็ญมาศ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ โดยมีนางสาวทวันชนกบุญพันธ์ได้รับการแต่งตั้งให้ทำหน้าที่ผู้กำกับกองลูกเสือวิสามัญวิทยาลัยเทคนิคจะนะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้กองลูกเสือวิสามัญวิทยาลัยเทคนิคจะนะ ได้จัดแบ่งได้จำนวน สิบหก หมู่ ห้ากอง ภายใต้การบริหารงานตามนโยบายและสอดคล้องตามหลักสูตรได้อย่างมีคุณภาพ มาตรฐานที่ หนึ่ง ด้านปัจจัยสนับสนุน กองลูกเสือวิสามัญวิทยาลัยเทคนิคจะนะ ได้กำหนดให้มีคหาลูกเสือวิสามัญได้อย่างเหมาะสมพร้อมยังจัดให้มีสัญลักษณ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ป้ายคูหาลูกเสือที่ชัดเจนและเหมาะสม มีพื้นที่สำหรับปฏิบัติงานภายในคูหาลูกเสือที่สะอาด และมีสภาพพร้อมใช้งานเหมาะสม มีการจัดเตรียมเอกสารลูกเสือ หนังสือสำคัญ ไว้อย่างชัดเจน และเหมาะสม และวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดฝึกอบรม มีการจัดโต๊ะสำนักงาน พร้อมทั้งติดตั้งป้ายตำแหน่งของคณะกรรมการประจำกองไว้อย่างชัดเจน มาตรฐานที่ สอง ด้านลูกเสือ การเข้าร่วมกิจกรรมเตรียมลูกเสือวิสามัญที่มีสถานภาพเป็นเตรียมลูกเสือวิสามัญเข้าร่วมกิจกรรมในภาคเรียนที่หนึ่งในปีการศึกษาที่รับการประเมินการเข้าร่วมกิจกรรมของลูกเสือวิสามัญ ลูกเสือที่มีสถานภาพเป็นนักเรียนที่มีสถานภาพเป็นลูกเสือวิสามัญเข้าร่วมกิจกรรมในภาคเรียนที่สองในปีการศึกษาก่อนรับการประเมินการเข้าร่วมกิจกรรมเสริมทักษะและสัญลักษณ์ทางลูกเสือจำนวนลูกเสือที่ผ่านกระบวนการที่ทำให้ลูกเสือวิสามัญในสถานศึกษา มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรการฝึกอบรมลูกเสือวิสามัญได้แก่ การเข้าร่วมพิธีรับเตรียมลูกเสือวิสามัญ การเข้าพิธีประจำกองลูกเสือวิสามัญ การสอบวิชาพิเศษ เครื่องหมายวิชาพิเศษลูกเสือวิสามัญ การเข้าร่วมพิธีรับเตรียมลูกเสือวิสามัญ มาตรฐานที่ สาม ด้านผู้กำกับลูกเสือ การเข้าร่วมกิจกรรมเตรียมลูกเสือวิสามัญและการเข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือวิสามัญการพัฒนาตนเองของผู้กำกับลูกเสือการบริหารในกลุ่มหรือกองลูกเสือวิสามัญการทำหน้าที่ของผู้กำกับลูกเสือ รองผู้กำกับตามคำสั่งวิทยาลัยที่มอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ฝึกอบรม ลูกเสือวิสามัญ มาตรฐานที่ สี่ ด้านผู้บริหาร การเข้าร่วมกิจกรรม หรือสนับสนุนกิจกรรมลูกเสือ การทำหน้าที่ของผู้บริหารที่เกี่ยวข้องกับการเข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือวิสามัญและการสนับสนุนกิจกรรมลูกเสือวิสามัญ การพัฒนาตนเองของผู้บริหาร ผู้บริหารได้ผ่านการฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ เข้าร่วมการฝึกอบรมหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับลูกเสือ การประชุมสัมมนา หรือการเข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือกับหน่วยงานอื่นๆ มาตรฐานที่ ห้า ด้านการจัดกิจกรรมลูกเสือวิสามัญ การจัดกิจกรรมของลูกเสือวิสามัญ การดำเนินงานโครงการกิจกรรมเตรียมลูกเสือวิสามัญ และการดำเนินงานกิจกรรมเด็กอำกิจกรรมเข้าพิธีประจำกองลูกเสือวิสามัญ การดำเนินงานโครงการกิจกรรมเข้าพิธีประจำกองลูกเสือวิสามัญ การเดินทางไกลและอยู่ค่ายพักแรม และกิจกรรมลูกเสือวิสามัญ การดำเนินงานกิจกรรมตามหลักสูตรและหลักสูตรเฉพาะหน่วย มาตรฐานที่ หก ด้านประสิทธิผล แต่งตั้งวิทยากรแกนนำลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติของผู้บังคับบัญชาลูกเสือระดับสถานศึกษา วิทยาลัยเทคนิคจะนะ ได้ดำเนินกิจกรรมครบถ้วนตรงตามหลักสูตร และเกณฑ์การประเมิน และยืนยันว่าลูกเสือวิสามัญพร้อมแล้วที่จะก้าวสู่การพัฒนากองลูกเสือวิสามัญสมดังคำปรัชญาของวิทยาลัยเทคนิคจะนะที่ว่า คุณภาพเลิศ ประเสริฐคุณธรรม ก้าวนำวิชา พัฒนาสังคม ขอบคุณครับ
ไว้ทำไมไม่มา ฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธอ อย่าให้เก้อชะเง้อคอยหา นัดไว้